โอ๊ย นี่มันกลางวันหรือกลางทะเลทรายเนี่ย ที่รักเปิดพัดลมให้หน่อยสิ
ก็อยู่นั่นไง
เปิดให้เราหน่อยสินะ ตัวเองนะ เปิดให้เขาหน่อยนะ นะ
อืมอืม อ่ะ
โอ้ย เปิดขนาดเนี้ยบ้านผลิตไฟฟ้าใช้เองหรือไง
ด้วยประสบการณ์ของ MASTERKOOL ที่สร้างนวัตกรรมความเย็นมาคู่กับคนไทย เราเข้าใจปัญหาอากาศร้อนของเมืองไทย เพราะเดี๋ยวนี้ดวงอาทิตย์ทันสมัย มีระบบทำความร้อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่คุณไม่ต้องการมัน เปิดแอร์ก็เปลืองไฟ เปิดพัดลมลมก็ร้อน เราวิจัยและพัฒนาพัดลมไอเย็นมาช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณ
ร้อนมากเลยอ่ะ อากาศร้อนอย่างเงี้ยไม่กินดีกว่า เอาน้ำแข็งไปใส่พัดลมดีกว่า
อ่ะอ่ะอย่าพึ่งครับ เพราะพัดลมไอเย็นของ MASTERKOOL ไม่ต้องใส่น้ำแข็งหรือ Cooling Gel เพราะ MASTERKOOL เรามีแผงรังผึ้งหรือ Cooling Pad สามด้าน ซึ่งทำความเย็นได้โดยไม่ใส่น้ำแข็ง จะเย็นแค่ไหนไปดูพี่ๆเหล่านี้เลยครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้ ตายแล้วเกิดอะไรขึ้น ขอประทานโทษนะคะ
บางคนกังวลเรื่องการใช้พัดลมไอเย็นแล้วตัวเหนียวเนื่องจากความชื้นสัมผัส เราจึงมีพัดลมไอเย็นรุ่น ยี่สิบห้า อี เอ็กซ์ เอ็น ที่มีปุ่มความลับ เอ้ย ปุ่ม Humidity Control ที่สามารถวัดความชื้นในอากาศ และสามารถตัดการทำงานของระบบฟังก์ชันคูลในตัวเครื่อง หากมีค่าความชื้นสัมผัสสูงเกินไป และนอกจากนี้นะครับ เรายังมีระบบโอโซนป้องกันเชื้อโรคในน้ำ ทำให้ลมออกมาสดชื่น สดชื่นครับ
ผมช่วยไหมครับ
ไม่ต้องจ้า
MASTERKOOL ห่วงใยผู้ใช้ทุกคนครับ โดยมีการดีไซน์ออกแบบพัดลมไอเย็น ยี่สิบแปด อี เอ็กซ์ สามารถเปิดฝาและเติมน้ำจากด้านบน โดยไม่ต้องก้มๆเงยๆครับ และมีฟังก์ชันไล่ยุงโดยการปล่อยคลื่นความถี่เพื่อรบกวนยุงให้ยุงออกจากพื้นที่ไป
แล้วมีพัดลมไอเย็นตัวใหญ่กว่านี้ไหมเอาแบบที่พวกเราเย็นได้ทุกคน
มีครับ MASTERKOOL เข้าใจคนไทย เพราะเมืองไทยมี สาม ฤดู
ฤดูร้อนฤดูร้อนมากฤดูร้อนที่สุด
เราจึงพัฒนาพัดลมไอเย็น เจ็ดสิบ อี เอ็กซ์ เพื่อให้ความเย็นกระจายครอบคลุมพื้นที่กว้าง คุณหญิงสนใจรับพัดลมไอเย็นไปทำบุญถวายวัดสักเครื่องไหมครับ
สาธุ
แม้แต่พัดลมธรรมดาก็ยังมีปัญหา อุ๊ย มอเตอร์ก็ร้อน ใบพัดก็แตกหักง่าย เพราะฉะนั้นเราจึงมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนชอบพัดลม ด้วยพัดลมตั้งพื้น ดี ซี ขนาด สิบหก นิ้ว เปิดได้ถึง สิบห้า ระดับ มอเตอร์ ดี ซี ทนไม่ร้อน ใบพัดออกแบบพิเศษ หนา ไม่แตกหักง่าย เบอร์ ห้าสาม ดาว สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากซื้อพัดลมไอเย็น MASTERKOOL ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเรา นั่นก็คือ ทีมบริการของเราเองครับ ขยัน แข็งแรง พร้อมบริการถึงบ้านคุณ สนใจติดต่อ MASTERKOOL หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ จัดไป MASTERKOOL